ช่วงนี้เป็นช่วงที่ละครไม่ใช้ค่ะ
อ๋อคุณละคร
ก็เลยใช่
ไม่มีคิวอะ
ไม่ไม่มีคิวค่ะมันเราเราก็ต้องรอเพิ่งเปิดกล้องมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งค่ะก็จะมีแบบว่าบทที่ยังไม่พร้อมอะไรอย่างงี้ ก็เลยว่าง แล้วแม่ไม่ยอมให้ว่างไงคะแม่ยัดงานทุกวันอะไรอย่างงี้
เออเรียกว่าเป็นช่วงแบบรับงานอีเวนต์เลยเดินหน้ารับอีเวนต์
หนูจะไปเที่ยวเยอะค่ะท้ายปีหนูเลยต้องรีบรีบรับงานเก็บตังค์
แสดงว่ามีแผนจะเที่ยวใช่ไหมคะ
เออต้องพาแม่กับครอบครัวไปอเมริกา
ไปอ๋อไปอเมริกาหนูไปทำงานค่ะ แต่ว่าช่วงคริสต์มาสหนูกลับบ้านค่ะแล้วไปนานค่ะ ปีนี้ก็เลย
ปีนี้อากะว่าจะหยุดยาวก็เลย
ต้องใช้เงินเยอะ
หยุดยาวหยุดยาวกว่าปกติค่ะใช่
คุณแม่ก็เลยจัดงานให้เลย
กี่วัน
อืมแม่ก็เลยให้รีบรับอีเวนต์ก่อนนะลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ
กลับไปยาวเป็นเดือนเลยไหมคะลูก
ไม่ถึงเดือนค่ะ แต่ว่า
แพลนไปวันไหน
เอ่อสิบกว่าวัน
ช่วงคริสต์มาสเลย
มีแผน
คริสต์มาสเลยค่ะ
ไปไหนบ้างอะไรยังไงครับ
ก็น่าจะอยู่แบบแบบแถวยุโรปค่ะแบบฝรั่งเศสนอร์เวย์ไอซ์แลนด์ไปเรื่อยๆค่ะ
อืมถือว่าไปพัก
เรียกว่าชาร์จแบตให้ตัวเองด้วยช่วงนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่แบร์ไปด้วยไหม
อ๋อ
โอ้ย
ไม่ไม่ค่ะเขาต้องอยู่ที่นี่แหละค่ะ อยู่กับครอบครัวที่นี่
มี มีชวนไหมคะ
จะไปพักผ่อนด้วย
เอ่อ ไม่ได้ชวนพี่ณเดชน์แต่ชวนแม่แก้วค่ะ
อ๋อ
แล้วแม่แก้วว่าไงคะ
<laughs> ก็อยู่อยู่เมืองไทยกันค่ะแต่ว่าถ้าน่าจะมีโอกาสถ้าถ้าถ้ามีโอกาสก็จะไปเที่ยว
เดี๋ยวค่อย plan ใกล้ๆอีกที
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วเราจะเป็นสายบุญ เรามี แพลน จะไปไหนอะไรยังไงด้วยกันไหมคะ ทำบุญ
จะทำบุญใหญ่ด้วยกัน
ๆ
ส่วนมากถ้าทำบุญ แม่แก้วเป็นคนชวนอย่างเดียวเลยค่ะ หนูกับแม่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้รู้ว่าจะไปทำบุญที่ไหนบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะก็จะ
เหมือนแม่แก้วจะบอกบุญต่อ
ใช่จะบอกบุญต่อ
เห็นว่ามีเพจแซวเรื่องนาฬิกา ล้านสามที่หนูใส่อุ้มน้องหมา
นาฬิกา นาฬิกาหนูเหรอคะ
ใช่
สีสี
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอามือสั่น
ที่อุ้มน้องหมา
ที่อุ้มหมาหนูใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อะไรวะ อันไหนอ่ะอ๋ออันนี้ลูก
อ๋ออันนั้น
อ๋อ นาฬิกาหนู
ราคาล้านสาม
แม่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่เป็นนาฬิกาที่รักมากใส่ไม่ค่อยบ่อยค่ะ เพราะว่าเพราะมันแพง <laughs> ใช่
แต่ราคานี้จริงๆเลย
ไม่รู้อ่ะแต่น่าจะประมาณนั้นมั้งคะประมาณนั้นค่ะ
รู้สึกไงบ้างเหมือนคนกลายเป็นเรื่องแบบโดนจับผิดโดนจับตามองอะไรใส่ไฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม ปกติค่ะ เป็นเรื่องปกติ ขอให้เขาชมอย่างเดียวหนูก็พอใจแล้วค่ะ ใช่ใช่
แสดงว่ากลัวกระแสแบบตั้งกระทู้แบบต่อว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่ไม่ถึงกับแบบกังวลนะคะ แต่ว่าก็มีคนชมดีกว่าคนติอยู่แล้วค่ะ
แต่จริงๆย่าก็คือเวลาใช้ของแพงนี่ก็คุณแม่จะช่วยดูให้ด้วยใช่ไหมไม่ค่อยซื้อเอง
อ่า ไม่ ถ้า ถ้าถูกใจจริง ๆ ถึงจะซื้อค่ะ เหมือนแบบนาฬิกาทุกเรือนที่ ที่หนูซื้อเอง ก็จะคิดแล้วคิดอีก แบบเพชร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะคิดแล้วคิดอีก
แต่เรือนนี้คุณแม่ให้เอง
ใช่ แต่เรือนนี้คุณแม่ซื้อให้
อืม ก็เลยหวงที่สุด
หวงที่สุด นาน ๆ ใส่ทีค่ะ
ปกติคุณแม่ซื้อให้บ่อยไหมคะของขวัญที่ซื้อให้เรา
ไม่บ่อยค่ะไม่บ่อย
แม่ไม่ค่อยตามใจใช่ไหม
นาน นาน ๆ ทีมาก ๆ แม่ แม่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากให้ลูก ๆ ติดแบรนด์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบว่า ตอนนั้น ยี่สิบสอง มั้งคะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หลาย เป็นปีกว่าแล้วค่ะที่แม่ซื้อให้ ใช่
เป็นของขวัญวันเกิดหรือยังไง
ของขวัญวันเกิด นานแล้ว
แพงที่สุดที่ได้
ที่ผ่าน
อะไรนะคะ
มีชิ้นแพงกว่านี้ไหม
ไม่มี ไม่ อันนี้แพงสุดค่ะ
เห็นว่าแบบช่วงนี้น้องแบบหลายคนชมญาญ่าว่าเซ็กซี่ขึ้น โตเป็นสาวแล้ว
อ่า หนูว่า มันคือความมั่นใจในตัวเองที่สูงขึ้นค่ะ เมื่อก่อนอาจจะแบบรู้ตัวเองว่า ถ้าเราแต่งตัวแบบนี้เราจะต้องแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะลองดู
อยากจะปรับลุคสลัดภาพสาวหวานอะไรอย่างงี้ออกไป
มีแบบ
<laughs> ไม่ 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 ไม่ขนาดนั้นค่ะ
มีแบบ
แต่ว่าแค่ แค่อยากจะลองดูเฉย ๆค่ะ
อย่างการแต่งหน้าต้องเปลี่ยนด้วยไหมคะน้องญ่าแบบมีการทาลิปสีแดงอะไรอย่างงี้
หนู คือแต่งหน้าไม่ค่อยเปลี่ยนค่ะ แต่ว่ามันด้วย ด้วย atti attitude ของตัวเองที่มันดูแบบขึ้นมานิดหน่อย
พอ พอเราเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงบ้าง
<chuckles>
คนรอบข้างบอกว่าเหมาะไหมกับลุคเซ็กซี่กับลุคใส
ไม่รู้ แต่หนูชอบ โอเคค่ะ ดี
พี่ณเดชน์ชอบไหมคะ
ชอบอยู่ พี่ณเดชน์ก็ ก็ชมนะคะ บอกว่ามันแปลกตาดี อะไรอย่างงี้
สำหรับย่ามองว่าเป็นลุคเซ็กซี่หรือเท่ๆ
หนูอยากได้เท่ ๆ ค่ะ จริง ๆ อยากได้เท่ ๆ แล้วก็ อ่า ความเซกซีมันไม่ต้องแบบว่าเปิดเยอะค่ะ มันแค่ แค่ให้คนดูแล้วก็ เอ๊ะ อะไรอยู่ข้างใน อะ ให้ ให้เขาคิดเยอะหน่อย อะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้เราดูโตขึ้นด้วยไหมคะแบบ
หนูว่า หนูว่าอาจจะโตขึ้นค่ะ แต่ว่าสมองยังเท่าเดิมนะคะ แต่งตัว แต่งตัวเซกซีขึ้น แต่ว่าแบบ <chuckles> โตแต่ตัวสมองไม่ค่อยไปด้วยค่ะ
ต้องปรับการแบบน้ำเสียงด้วยป่ะลูกแบบน้ำเสียงยังดูแบบเป็นน้องญาญ่าอยู่เลย
อ๋อ ก็อันนี้ก็พยายามอยู่ค่ะ ก็หนูว่า หนูว่ามันก็ ก็ ก็นิ่งขึ้นพอสมควรค่ะ
เออ
แต่ว่าบางทีมันคิดไม่ทันจริง ๆ ก็จะกลับไปแง้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีความเอวเล็กมาก หลายคนชมญาญ่าเอวเล็กมาก
ต้องขอบคุณคุณแม่ที่ให้เอวเล็กมาค่ะ เพราะว่า เพราะว่าหนูเอวเล็ก แต่ว่าสะโพกใหญ่มาก ก็เลยจะดูว่ามี shape ค่ะแต่ว่าจริง
อืม
ๆ ไม่ได้เล็กขนาดนั้น ก็ ก็ ยี่สิบสี่ ปกติ
อย่างอย่างเรื่องแบบความความเด็กของเราอะไรเงี้ยมันมีผลต่อการทำงานหรืออะไรบ้างไหมอะคะแบบด้วยเสียงด้วยหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
มันปรับได้หมดค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ มัน มันปรับได้ค่ะ มัน มันขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าเราจะปรับได้แค่ไหน เขา เขาอยากได้ลุกประมาณไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามทำตัวให้แบบ เอ่อ ไปยืดหยุ่น บ ได้หมด อะไรอย่างงี้
แล้วแต่งานตามงาน
ใช่ค่ะ แล้วแต่งาน
แต่ว่าปกติเราก็จะแบบเป็นเสียงอย่างนี้แหละ
เป็นเสียงประจำ
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ พูด พูดภาษาอะไรก็ ก็เสียงประมาณนี้ค่ะ อืม